สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ UNIQUE CAR AUTOS วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวสุดตื่นเต้นของปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนไม่คาดคิดรถถังเบารุ่นตำนานอย่าง M สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog ของไทย ถูกปลุกชีพขึ้นมาใหม่ แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาอีกต่อไปมันถูกติดตั้งระบบมิสไซล์สมัยใหม่ที่ทรงพลังที่สุด และราคาของมันก็กำลังเป็นที่จับตามองไปดูกันครับว่าจะน่าทึ่งแค่ไหน ดาวส่องประกายเนื้อหาหลัก เมื่อพูดถึงประวัติศาสตร์การทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งในรถถังเบาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือ M สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog ที่ออกแบบโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รถถังรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวน้ำหนักเบาและอำนาจการยิงในยุคนั้นประเทศไทยเองก็เคยใช้รถถังรุ่นนี้มานานหลายสิบปี แต่แล้วในปี สองพันยี่สิบหก เกิดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นมาไทย ได้ทำการทดสอบ และปรับปรุง M สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog ให้กลายเป็นรถถังติดมิสไซล์รุ่นใหม่ แทนที่จะปลดประจำการมันกลับถูกอัปเกรดให้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามยุคใหม่ จรวดการอัปเกรดครั้งใหญ่ อาวุธหลักเปลี่ยนใหม่ เดิม ที เอ็ม สี่สิบเอ็ด ใช้ปืนใหญ่ ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แต่ในปัจจุบัน ถูกแทนที่ด้วยแท่นยิงมิสไซล์ที่สามารถบรรจุได้ สี่ถึงหก ลูกรองรับทั้งมิสไซล์ต่อต้านรถถัง เอ ที จี เอ็ม และมิสไซล์สกัดกั้นอากาศยานระดับต่ำ เช่นโดรน หรือเฮลิคอปเตอร์ เครื่องยนต์ทรงพลัง เครื่องยนต์เบนซินเก่าถูกถอดออกและแทนที่ด้วยเทอร์โบดีเซลรุ่นใหม่ ที่ให้กำลังมากขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเกือบ สอง เท่า เกราะป้องกัน แทนที่จะทำให้หนักเหมือนรถถังหลักทีมวิศวกรไทย เลือกใช้กรอบปฏิกิริยา เอเรอร์ และกรอบคอมโพสิตเพื่อเพิ่มการป้องกันจาก อาร์ พี จี และมิสไซล์เบา ระบบควบคุมยุคดิจิทัล มีการติดตั้งกล้องอินฟราเรดกล้องตรวจจับความร้อน และระบบเลเซอร์จับระยะสามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนเพื่อหาตำแหน่งศัตรูก่อนยิง ลูกโลกที่แสดงทวีปเอเชียออสเตรเลียทำไมไทยถึงเลือกแนวทางนี้ งบประมาณกลาโหมของไทยไม่ได้มากเท่าประเทศมหาอำนาจการซื้อรถถังใหม่รุ่นและ สิบถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐถือว่าเกินความจำเป็นวิธีที่คุ้มค่ากว่าคือการอัปเกรดของเก่า ให้มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับรุ่นใหม่ รถถังเบาอย่างบูลด็อกเหมาะมากกับภูมิประเทศแบบไทย ทั้งป่าเขาเมือง และสะพานขนาดเล็ก ซึ่งรถถังหนักอย่างเลเปอร์สองหรือวิธีสี่ใช้งานยากกว่าการอัปเกรดครั้งนี้ จึงเป็นการใช้ของเดิมให้เกิดประโยชน์สูงสุด ถุงเงินราคาในปี สองพันยี่สิบหก คำถามที่หลายคนอยากรู้คือแล้วมันราคาเท่าไหร่ ค่าปรับปรุงต่อคัน ประมาณ สองจุดแปด สามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับมิสไซล์ที่ติดตั้ง มิสไซล์ต่อลูก ราคาระหว่าง หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ โครงการรวม ไทยตั้งเป้าอัปเกรดมากกว่า หกสิบ คันใช้งบรวมเกือบ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเทียบกับการซื้อรถถังใหม่ถือว่าประหยัดกว่าเกินครึ่ง และยังคงความคล่องตัวที่รถถังเบาควรมี เปลวไฟผลกระทบทางยุทธศาสตร์ ด้วยการอัปเกรดนี้ไทยจะได้ยานเกราะที่สามารถ ต่อต้านรถถังศัตรูได้ ยิงสกัดโดรนและเฮลิคอปเตอร์ เคลื่อนที่เร็วในเส้นทางเล็กๆ และพื้นที่ป่า เอ็ม สี่สิบเอ็ด รุ่นใหม่ จึงไม่ใช่แค่ตำนานแต่กลายเป็นอาวุธลับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กราฟแท่งการเปรียบเทียบ วี ที ห้า ของจีนราคา ห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ซี วี เก้าสิบ หรือ Escort ของยุโรปราคาเกิน สิบ ล้านดอลลาร์ เอ็ม สี่สิบเอ็ด อัปเกรดของไทยได้ศักยภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรุ่นใหม่ แต่ราคาเพียงครึ่งเดียว นี่คือความคุ้มค่าที่หลายประเทศในภูมิภาคจับตามอง ยิงธนูเข้ากลางเป้ามองไปข้างหน้า ถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จอาจเป็นก้าวสำคัญให้ไทย ก้าวสู่การพัฒนายานเกราะมิสไซล์รุ่นใหม่ โดยฝีมือคนไทยเองในอนาคต นี่คือเรื่องราวของ เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog รุ่นมิสไซล์ปี สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศไทยนำมาปรับปรุงจนกลายเป็นสุดยอดยานเกราะสมัยใหม่ คุณคิดว่าการอัปเกรดครั้งนี้คุ้มค่าหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ จาก UNIQUE CAR AUTOS ขอบคุณครับ